เด้อพี่น้องมากินส้มตำ
มามากินส้มตำอร่อยอร่อย
ส้มตำแจ่วผักลืมผัว นี่ ที่ขาดไม่ได้
แคบหมู
แคบหมูสาวเจ้ยค่ะพี่น้อง อุ๊ยจะแม่น บ่โฟกัส เดี๋ยวแป๊บนึง นี่เด้อค่ะพี่น้องแคบหมูสาวเจ้ย
ไปกินมา
เอาแกะเลยแจ๋ว
หืม
แกะซีมเลย
อ๋อขอบอก
เออ
ที่มาว่า เขาก็มาเรียกนี่ได้เนื้อ
ผู้ใดสนใจ ทักมาเด้อค่ะ
ไปใบเขา ไปกิน
3 กล่องร้อยบ่ <laughs> แม่ค้าครับ
เอาพี่
เอา ปลาสองแกะสิได้กินบ่ล่ะ ปลาสอง ปลาวอนปลานุย มื้อนี้ผู้แน่ก็ไปอยู่เรื่องอยู่หอกฐินเขาเริ่มเฮ็ดบุญกฐิน เริ่มมื้อนี้ ผู้แน่ก็ไปอยู่พุ่นไปเตรียมงานบุญกฐิน
เอาแกะง่าย
ซุมื้อนั้นตำซุมื้อซุมื้อ
แกะง่ายรีวิว
แกะง่ายเออ
แกะง่ายเออ
รีวิวแกะง่ายเทลงเทลงซิม
โอ้ย
เทลง
เออ
เอาซิม
เอา
ซิมสมหุง
เอาซิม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 ดีละพี่โม
เอาชิมเอาจับเอาจับเขาต้องแย่งๆกันนะ
แคบหมูซอเจย
แย่งผัก
ป้ากันนี่อันนี้กินแบบบานๆเลยเด้อค่ะพี่น้องบ่ได้มีสอนมีแต่สอนขอบบ่มีสอนกลางกรอบบ่
อร่อยดี กรอบ
กรอบอร่อยดีค่ะ เยี่ยม
น่าสิกินในบัดนี้ มาเด้อค่ะพี่น้องกิน <laughs> ป้าเอาป้าอร่อยดีขึ้นยางนี้หาหยัง หาน้ำเพชรอีหยัง
เพชร
เอ้ พากันกินข้าวเอาน้ำมาว่างอันนี้
น่ะมาลอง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 
ป้านโคตรเฒ่า อ้าวลุยบัดนี้
อันนี้ใส่กล่องอย่างเดียวเหรอ
แม่น
ไม่ว่าใส่ถุง
ก่อนจะมีถุงสอกถุงซีนนำอุ้ยระยะไกลเลยมาเด้อค่ะพี่น้อง
อืม
ระยะไกลไกลแห้งเดี๋ยวซีมก่อน
แซ่บทุก
แซ่บกรอบ
กรอบอี
ไอ้เจียวแถวดี
อืม จำได้เนาะ
มันคือเมื่อยแล้วเถอะ โอ้ยเสียดายข้าวเหนียวหุงเนี่ย อันนี้ข้าวเจ้า
มันเยอะอาหมาตัวมา
นี่สองหม้อมีสองหม้อ มาเด้อตาโดย
เพราะ
สู้ได้
นี่มันยืนได้ตาโดย
เอามาใช้ดอก ผม พูดลำบากอย่างนี้
มีแต่แนวไอ้ ยำบ่แหลก เบิ่งเครื่องอุปกรณ์ที่สิเตรียมเฮ็ดแคบหมูเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บเผ็ดแล้วก็กินเลย มาเขาจะกินเองผู้ใดบ่กินข้าวเหนียวอันนี้ข้าวเหนียวปลาหนุ่ย
ไม่ว่ายังไง
เอาเลยอันนี้เดี๋ยว
เออนะ
กินแบบสมัย
ทั้งหมูทั้งเขาทั้งต้มมะหมายดูบนได้หน่อยกินซีโต้นี่
มา
เออ
ผู้ใดแน่
อีมัดอีฟีอายุ
ๆ
ใส่เอ็
ไอ้มัดนี่ลูกผู้ใดนะ
ๆเดี๋ยวแถว
ลูกหน่อย
พ่อหยำมันบ่ได้อันนี้ได้ข้าวเหนียว
แม่เขาดูกล่องกระทิน
ตัวเบิ่งเอาหน่อยเลยเออ
มักมูค่ะคนหนึ่ง
เออ
ม้วนค่ะ
กับมวนซ้อมเลยหักแกงเขาตัวเออตัวหามแกงเขาแล้วหักแกงก็จะมาเรียนน้ำตัวแน่นมา
ใส่เอาใส่เอาใส่
อันไหนเด้
นี่เหรอ
ได้หรอ
แม่ต้องปูดองเพิ่งลูกสิ้นเพิ่งแคบหมูแคบหมูยำง่าย
แซ่บดีกรอบดี
โอ้ยพี่ดี
สำหรับคนบ่มีแขวอันนี้
แต่บ่ดีก็ยำเลย
แล้วเรามากันสวรรค์วันแล้วก็กินที่กับคุณดิเออซักกูอยู่นานรถให้ยังบอกแล้ววะ
ตามที่ได้กินกับคุณ
เอาพ่อป่าเฮ้ยส่งผู้คนนอนตื่นใหม่
ก็ว่าจะไปเก็บป่าไปนอนในอูมันก็นอนนั่นว่ะประเด็น
ป้าหยังป้า
ป่าเดียวเดียวบ่ป่าตรงแหละหาหกตัวอันหวานก็เลยพอขังก็เลยอันนี้นอกตู้เย็นเลยตื่นตาว่าก็เลยขาอันนี้แกะใส่ตาแบบ
เดือดแต่นอกกระตู้เลยอะไรที่เจ็บป
เดี๋ยวบวยกับที่ดูคุณนะ
แล้วจะให้ลูกไก่รีวิวอยู่ค่ะพี่น้องแคบหมูก็แถวยืดแต่ห้องประกบไม่ได้แถวนะแถวกลาง
กล่อง ก็ต้องมาสุมือเลยยี่บวย
ที่ว่าไปแน่
แน่มันหมูคน
ไม่เกี่ยวก็แหลกมองนี่เรียกเขา
ลงมาจะนั่งยังไง
ไปจะไกลหลาย
ป้าสองเดือน
บ่
สามเมื่อนี้พอผู้เดือ
นี่เบอร์
เขาเย็น
นี่หน่อยๆเอง
กินหลาย
เป็นหยัง
ๆไปตรวจมื้อเช้าเห็นแต่ต้อง14
พอยัง
114
อีหยัง
อีหยังเกาะ
น้ำตาล
น้ำตาล
เอาไป13
ก็สันผักกาแฟไปแต่ดู
กาแฟจะดึก
เออของที่บ้าอยู่อ่ะ
สอง
คนบาคาเนียนด้วยมือเรา
คนบ่ไทยหลาย
อัง
ไม่ค่อยหลายได้หละมือเสาตามที่พานหนาเหือนคน
ปกติแล้วมันอังดิ
นี่บ่เรานี่บ่อัง
พอปกติเขากับพากันไปตรวจอยู่ประชาคม
เออ
เออห่วยเอามาเป็นหยังมันไก่เอามาสิต้ม
เอาอย่าง
อื้อ
ไก่แม่
ไปไผล่ะ
อื้อ
ไอ้ไผล่ะเป็นตาต้มแซ่บเลย
อื้อไปเป็นไง
ไก่ผู้ใหญ่เก่า
นะ
ต้ม คือสิต้มด้นอยู่ดอก
นะ
บ่ได้กินไหนตามันไหลกับไหลซื่อๆมันบ่เคยผูกไก่ ปลาเต็มจ่อเลย ปลาวอดปลาหนุ่ยโอ้ปลาวอดบ่เต็ม ปลาสองยังเต็ม
อ๋อ
เอาติดตัวเขาไปยัง
แม่นบ่
นั่นเลยลูกแล้ว
ไหนขอลองคอยลอง
จีไปเลยเกี้ยวจีไปเลย
ดีเลย
แม่จีแต่จีข้างหลังมันตีหลังมึงจะไปจีเงี้ยข้างหน้าเออเออ
นี่บ่
เออจ้า
พี่ก็จ้องมาไว้แล้วตัวหนึ่ง
เออ
โอ้
อันนี้อ้าว
เพราะว่าแล้วเขามาเสมอน่ะเขาได้หวย
ไม่ทันเห็น
อืมได้แล้วไป
เบิ่ง
ไปหอกระ
ให้คนกินเขาโอ้ยให้คนกินผักลืมผัวกับปลาแดกงานคนกิน แคบหมูอยู่
ฮะ
คนเพราะว่าแขวเขาบ่ดี
ปลาแดกกับปลาลูกบัว
เออบ่ให้ยำน่ะหน้าบ่ถึงว่าเปรียบเทียบกันยำ อีกปลาแซลมอน
ปลาอันของ บ้านเก่ากับลุงเบิ่มกับต้มบอกฮุงกับตำแบบบ่เผ็ดผู้ป้ายตำบ่ฮุงกิน
คือมันพวกอะไร
ใช่
เนี่ย
อืม
เนี่ยพวกก็เต็มเลย
เต็มทุกปี งานนี้เขาตามเนาะที่พี่บอก
เต็มเลย กินไปเป็นนิดหน่อย เป็นหน่อยไปดูเลย เหมือนมีกินบ่บัว
กระเบื้องเทศ
เออบางหางแข่งทั้งแข่งอยู่ เล็กหน่อยเล็กหน่อย ขนาดเขารับตาเหมือน
ไปสิลงไปเนาะ
ไป มันจะไปส่วนสี
คนไผ่
โอ้
โหนจริงอ่ะ
ว่าแต่อันนี้นะ
จะไปปีนที่อิสราเอลน่ะ หัวซักกระเทียมที่หมูเขาอีกที
คุณจะไม่ค่อยเบิ่งไงติ
แต่ว่าอย่างมองอีมัดอีมัดไม่ใช่เป็นกลุ่มบอก
อืม ไอ้เรียนอยู่สนามเด็กเล่นเด็ก
พูดไหลไปคุณหนู
เจ็บ เจ็บคือเจ็บเดี๋ยวมันวะ
มันก็อย่างนั้น
เลี้ยงแล้วก็นี่คือ
เออกูเลี้ยงมาหมา
เลี้ยงแล้วก็กินเสร็จไปเล่นตรงนู้นนะ
อืมเออไปเลยนะไปเลย
ไปบ้านนู่นกับที่แล้วคนหลาย
เออ
มันเขาสิเบิ่งอยู่ดอกเด้อ
ก็ยายอ้วนเรากิน
นี่ป้า
ลูกร้านเราอยู่ไหน
ปีกว่า
เขาได้ตี
อิสราเอลอิสราเอลกาโยนี่มาหมาซ้ำกัน แม่มึงแม่กูอะโยกับแม่มึงพวกสองคนบ่รู้ว่าหน่อยเออกูรู้ว่าซะหน่อยมันกินดีอีมัดกับบ่ใครเป็น
กินบ่เบิดเลยเนาะ
อีนั่นมันจะบอกบอกเลย
ร้านเรา
ใส่บักพริกจำนะมึง
ไม่ค่อยกินคนเดียวข้าวเหนียวไอ้นั่นข้าวเหนียวหุง
ข้าวเหนียวหมู
กินร้านกินอะไรคำอยู่
กินแล้วนอน
มีคนแบบเป็นๆเนาะ
ก็ปูดปูดที่เดียวแล้วว่าปันหน่วยหุงข้าวบ่สุกเด้อ
สนิทบตดอก
พี่กลัวกำลัง
เออกำลังมันก็โดยว่า
ตาดูละ
พี่กลัวกำลังแซ่บ
เขาเห็นว่าเขาขับเห็ดบดที่กล้วยเขาเขาเหนียวเขากับมันบ้านแห้งที่ซ้อมเลยเขาเอาข้าวเหนียวลงคนกิน
อันนี้กูซื้อไว้แล้ววะ
เขาลูกปนบอกจะปน
ก็จะ
อมกบ
กูก็ปนป้าปนมะฮุง ไปออมกับปู
เออแต่อมกระปู
ได้พาว่า
อืม รู้แสบตัว กินต้องข้าวเดียวไหมป้า
บ่เคยเห็นดอก
เจ้ากูได้พาว่าดอกเว้ย
เจลนั่น
เจ๋ยแล้วป่ะ
อืมก็ขอใส่ไปแล้วดิ
เป็นพัก
อืม
อยากกินกับผู้เดียวเราคงยังบ่
ถ้าเราพูดถึงก็เดี๋ยวก็มันกินข้าวเจียว
หน่อยนะ
อืมโอ้ยนี่ทับไว้อยู่
ก็เด็กหอมดีนะ
อืมเดี๋ยวไม่ต่ำ
มีไปฆ่าแต่ตะวง กับปูก็คือกัน
ใส่แต่แว่นตาไปเลยใส่คอนแทคเลนส์นำ
บ่
คันใส่คอนแทคเลนส์มาเลยแว่นตา อืม พี่ใส่บวก200มาว่าอันนี้ เห็นตัวหนังสือจ้าดีของปานุย บริหารใส่หลายบริหารใส่ดุน
เอ๊ะก็ใส่เบิ่งเขาไก่เป็นหยังค่ะบ่ได้ใส่ไปทางไหนมาใส่เบิ่งหนังสือเบิ่งเป็นหยังนะ
ใส่อันธรรมดา
ใส่ตอนเบิ่งหนังสือเนาะ
ใส่ให้เบิ่งใส่ตอน
ยังก็เจ้ามันตาเปิดบ่
อ๋อมันเป็น
สายตา
มันเป็นแบบเลขขยาย
อืม
มันก็เลย
จากหนังสือต้นหน่อยห้ามเบิ่งเบิ่งเป็นตัวใหญ่เห็นนะเป็นสัตว์นะ
อืม
อิ่มไหมอิ่มมันเว้ย
อืมดูจึกอ่ะ
กินเอา
เป็นเจ้าล่ะลูกศิษย์
กินอยู่ดิ
กลัวแต่เค็มไม่ใช่
น่าเป็นยังสิบ่เบิดของเสียบแสบบ่บัดทีนี้การันตี
มือสองห้องก็ไปกินอยู่ขุมไก่ได้บุญเก่า
กินให้ยายดิ
อ๋อคือบ่อืดเครียดไงเลยอ่ะ
อืม อีกก็เดี๋ยวอ้าวบ่ให้แต่ซิมผู้ดองปะหนุ่ย
อีเกียวว่าเสียอาเกียวยำบ่มีอุ้ยกูเลยมาอีเกียว
แต่หอมมันหอมหอม
ที่ยังไม่ได้
ใส่กระเทียมน้อยบ่
อืม
อันยิ้มแล้วก็รอเบิ่งอีสมเบิ่งเด้อ
โอ้ย
เออ
กินรถไปรอ
ไปใช้ไว้เงี้ยนี่เด้
นี่เขาอันนี้
ประมาณนี้
เขาใส่แกงมาใหม่
มันต้องห่วงถ้ามันเจ็บมันมาแล้ว
กัน กันผู้ดองโน ทางอุบลเพิ่นใส่แกงหน่อใหม่จักต้นหนึ่งจังสิใส่แทนปลาแดก
เอา
เอากิน อืม อือแบบ ไปกับผู้ดอก
บอกก็มันสิหนูกูใส่กระเทียมดอก
มา
นับอันนี้น้ำปลาบ่พอ
เขาว่าไปเฮือนเด้อเขาว่า
มันใหญ่พอ
คนร้ายบอกเลยไปกินมัน
หลาย
เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย แบบต้นหน่อยกูว่าหมูเลยจริงๆ เบิ่งในกล่อง
น้ำหนักอะไร
น้ำหนักเหลือ52แล้ว ป่าเลย
อันนั้นกูตั้ง 68
ลูกทิพย์
ยี่ปอ
กูอยู่68
คือสิลงอะไรคือน้ำหนักลงแน่เลย
นะ
หมดแล้ว